สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะฮะเจ้าจอสัมผัสของ Yaris Cross นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าจอเนี่ยนะครับทาง Toyota เนี่ยให้มาเท่ากันทุกรุ่นเลยนะฮะตั้งแต่รุ่น Smart Premium หรือว่า Premium Luxury นะครับผม ทีนี้ฟังก์ชันนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ วิธีการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับนี่นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ทางด้านขวาตรงนี้นะครับเปลี่ยนเพลงนะครับเปลี่ยนโหมดตัวนี้เนี่ยจะลิงก์กันกับตัววิทยุนี้นะครับผมซึ่งตัววิทยุนะครับก็จะมีปุ่มให้เรากดนะฮะด้านขวานี่คือ Home Home คือหน้านี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ตัวนี้คือระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับซึ่งจะมีในคู่มือนะครับในรถให้เรานะฮะที่เป็นคู่มือวิทยุโดยเฉพาะนะครับแล้วก็อันนี้ครับ โหมดลัดนะครับเราสามารถไปตั้งค่าโหมดลัดได้คือเรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเนี่ยก็จะขึ้นโหมดลัดที่เรา ตั้งค่าไว้ให้เลยนะฮะ จอนะครับ แสดงผลด้านซ้ายก็คือฟังก์ชันที่เราเล่นอยู่นะครับณปัจจุบันนี้อย่างตอนนี้เนี่ยไม่มีเล่นอยู่นะก็ไม่มีไม่ไม่ติดขึ้นมานะครับจะเป็นรูปเพลงเฉยๆนะฮะ โทรศัพท์นะครับอันนี้ต้องต่อบลูทูธก่อนนะครับถึงจะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้นะครับซึ่งเราต้องกดอนุญาตให้มีการนะครับดาวน์โหลดนะครับรายชื่อของเบอร์โทรศัพท์นะครับในเครื่องของเราไปในวิทยุนะครับผม Android Auto Apple CarPlay ตรงนี้จะเชื่อมต่อแบบไร้สายให้แล้วด้วยนะครับเพียงแค่เราต่อบลูทูธท่านเองนะฮะก็จะมีฟังก์ชัน Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยขึ้นมาให้เราใช้งานได้เลยง่ายๆเลยนะครับ ข้อมูลรถยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การดูนะครับปรากฏให้ดูนะฮะตัวนี้ก็จะมีนะ แถบนะครับอันแรกที่เป็น เข็มไมล์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ ขึ้นมาส่วนอันสุดท้ายที่เป็นรูป ลูกศรชี้วนนะครับจะเป็นเรื่องของการแสดงกราฟิกของระบบไฮบริดนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายบนครับเป็นเรื่องของ ทิศนะครับที่รถเราที่รถเรากำลังหันหน้าไปอยู่นะครับนี่ฮะส่วนนี้ก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับถ้าเราใช้ฟังก์ชันหน้านี้นะครับ ถัดไปอันนี้นะที่เป็นรูปให้กับ อองศานะครับของรถนะฮะนี่ก็จะบอกถึง balance นะครับต่างๆของรถนะครับว่ารถเนี่ยนะครับมีการเอียงหน้าเอียงหลังไหมนะฮะอุณหภูมิถัดไปนะครับวิทยุนะครับพอเราเข้าไปดูในวิทยุเนี่ยนะฮะ ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับจะมีให้เรื่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ถ้าไปที่ไปที่ เอฟ เอ็ม เนี่ยนะฮะ ก็จะมี หก ช่องให้เลือกแบบนี้นะครับ โดยที่ถ้าเรากดซ้ำเนี่ยนะฮะ มันจะมี เอฟ เอ็ม ทั้งหมด สาม ช่องเลยนะฮะ ซึ่งทั้ง สาม ช่องเนี่ยจะมี หก ช่องย่อย สังเกตที่ตัวเลขตัวนี้นะครับ นี่อยู่มักอยู่ เอฟ เอ็ม สาม เนาะ ไป เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ วิธีนะครับในการหาคลื่นเนี่ยจะลากแบบนี้เลยก็ได้นะครับ สมมติต้องการฟัง หนึ่งร้อยห้าจุดห้า นะครับ ก็ลากไปที่ หนึ่งร้อยห้า ใกล้ๆก่อนนะอ่ะ ใกล้ๆแล้วกด นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า แต่เราต้องการเมมคลื่นนี้ลงไปแล้วกดค้างที่ตัวนี้ครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ต้องการปิดเสียงก็กดตัวนี้ได้นะครับผม เสียงที่มันดังอยู่ของวิทยุเนี่ยก็จะดับลงนะครับ โอเค กดย้อนกลับนะครับ ตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะไปแถบฟังก์ชันนะครับ อันก่อนหน้านี้นะครับ ปิดหน้าจอนะครับ ปิดได้นะ กดตัวนี้นะครับ จอก็จะดับนะครับ ผมกดเปิด ก็กดรูปโฮมตัวนี้นะครับ บางลูกค้าบางท่านต้องการปิด ปิดก็เรียกว่าปิดแสงจากหน้าจอนะครับ ก็ปิดได้ ปิดเสียงก็ปิดตรงนี้นะครับ ถัดไปนะครับ บลูทูธ บลูทูธเนี่ยก็ต่อเหมือนเดิมเลยครับ ของเครื่องเสียง โตโยต้านะ ก็คือเรานะครับ เตรียมมือถือขึ้นมาก่อนนะฮะ นี่มันก็เตรียมมือถือมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็เปิดฟังก์ชันบลูทูธขึ้นมานะครับ บลูทูธนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่บลูทูธของรถยนต์นะครับ อ่า มันจะเริ่ม มันจะแจ้งเลยว่าไม่มีการเชื่อมต่อเนาะนะครับ เสร็จแล้วกดตัวนี้ครับ กดโทรศัพท์ กดแว่นขยายนะครับ และเครื่องวิทยุของเราเนี่ยจะหานะครับ โทรศัพท์ของเราเลยนะ นี่ขึ้นมาแล้ว กดไปเลยครับ ปึ๊บ โทรศัพท์เราก็จะมีแถบนะครับ ขึ้นมาแบบนี้กดจับคู่นะครับ กดใช่นะครับ อนุญาตเนี่ย ตัวนี้นะถ้าอนุญาตเนี่ย รายชื่อของเอ่อเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ย ก็จะไปขึ้นที่จอนี้ครับ ก็จะเพื่อเปิดฟังก์ชันโทรศัพท์นั่นเองนะฮะ เมื่อมีการต่อ Apple เอ่อ เชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ Apple CarPlay เนี่ย ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราต้องไปเปิดแถบฟังก์ชัน CarPlay ในมือถือของเราก่อนนะนะครับ แล้วก็จะมีแถบแบบนี้ขึ้นมาให้เราเลย โดยที่เราไม่ต้องทำเลยครับ แค่เชื่อมต่อบลูทูธเท่านั้นเองนะ Android Auto ก็แบบนี้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะไปดูฟังก์ชันต่างๆได้นะฮะ นี่ครับ Google Map นะครับ ฟังเพลงใน YouTube Music นะครับ โอ้ ทุกอย่างเนี่ยเล่นได้ปกติเลยนะครับ ดูไลน์ก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะดูเป็นภาพแบบครึ่งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นภาพแบบจอใหญ่แบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็ได้เช่นกันนะครับ โดยการการค้นหาแผนที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องค้นหาผ่านมือถือของเรานะครับก่อนนะฮะ อย่างเช่นนี่ครับ ต้องการไปสมมุติต้องการไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ กดได้เลยแบบนี้นะฮะ เรากดเริ่มปุ๊บเนี่ยนะครับ จอก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลยนะครับผม ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ครับต้องการที่จะ ยกเลิกนะครับ หรือว่าต้องการลบบลูทูธเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแถบนะครับ ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราเห็นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องการลบโทรศัพท์เครื่องนี้ออกเรากดที่ชื่อครับ แล้วก็กดกดที่ถังขยะตรงนี้ ครับ เห็นไหมครับ ภาพมันสะท้อนหน่อยนะฮะ แล้วกดใช่ นะครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นการยกเลิกการเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้าจอตัวนี้กับมือถือของเราแล้วนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ประมาณห้าเครื่องนะครับผม ใช้งานง่ายมากๆเลยนะฮะ ถัดไปตัวนี้เป็น ยู เอส บี iPod นะครับ ก็คือตัวด้านล่างตัวนี้นะขออนุญาตนะครับ จะมี ยู เอส บี ด้วยนะครับ ให้เราเอาแฟลชไดรฟ์อะไรพวกนี้นะครับ ที่มีเพลงอยู่เนี่ยมาเสียบเพื่อจะเปิดเล่นได้นะครับ จากฟังก์ชัน ยู เอส บี ตัวนี้นะครับผม ถัดไปนะครับ การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นการตั้งค่าการแสดงผลต่างๆนะครับ ของจอตัวนี้นะครับ หรือว่าการตั้งค่าพวก Apple CarPlay Android Auto นะครับ การเปิดการใช้งาน การปิดการใช้งานนะครับผม อ่าอันดับแรกนะครับ แสดงความปกติเนี่ยแนะนำให้เปิดไว้นะครับ ถัดไปการตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษานะครับ การเข้าเช็คระยะนะครับ แบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้ก็ถ้าลูกค้ากลัวลืมนะครับ ปาก็แนะนำให้เปิดไว้ได้เหมือนกันนะครับผม ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ โดยที่เราต้องไปตั้งค่าเวลาเราเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งสุดท้ายนะครับ ถัดไปนะครับ กำหนดปุ่มรายการโปรดนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้เนี่ยจะมีเรื่องของรายการโปรดคือตัวดาวใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดไว้เนี่ยเราเลือกแถบไว้เนี่ยนะครับ เราแค่กดดาวเนี่ยแถบฟังก์ชันที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งต้องไปเปิดตรงนั้นตรงนี้นะครับ กดแค่ตัวดาวนั่นเองนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ การตั้งค่าเสียงของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งได้หลายระดับเลยนะฮะ แต่นี้ตั้งไว้ที่ สิบ ก่อนนะครับ ถ้าใครต้องการความดังก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับผม ถัดไปนะครับ เสียงเสียงการทำงานก็คือเสียงปิ๊บๆเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ถ้าต้องการให้เสียงนี้ดังก็ปิดได้ครับผม การตั้งค่าการจดจำเสียงนะครับ อันนี้ก็เป็นของระบบการตั้งค่าด้วยฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงนั่นเองนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะเพราะก็จะไม่ได้ลงลึกให้เท่าไหร่นะฮะ ถัดไปนะครับ การปรับความไวเวลาสัมผัสนะฮะ ก็คือการสัมผัสหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็จะมีเลือกสามระดับนะครับ ต่ำกลางสูงนะครับก็เลือกกลางไว้ให้นะครับผม โอเค แล้วสไลด์ขึ้นไปครับ การแจ้งเตือนนะครับ การลืมโทรศัพท์นะครับ คือเวลาเราดับรถแล้วเนี่ย หน้าจอเนี่ยจะแสดงผลว่าเอ้ยคุณอย่าลืมตรวจสอบโทรศัพท์มือถือนะนะครับ จะมีข้อความนี้ขึ้นมา ถ้าเราไม่ต้องการให้มันขึ้นนะครับ เราก็ มันปิดตัวนี้ได้นะครับ การตั้งค่ากล้องนะครับ ตั้งค่าการตั้งค่ากล้องนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเส้นมีระยะบอกเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับแบบนี้นะครับผม ถัดไปนะครับ การตั้งค่านาฬิกานะครับ ตั้งค่านาฬิกาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าอัตโนมัติได้เลยนะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เวลา เก้าโมงสิบห้า ก็ตรงกันนะครับ ซึ่งเป็นการตั้งค่าแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะ แล้วก็ค่าที่ให้มาเนี่ยก็เป็นค่าปกตินะครับ ที่ตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว ก็แนะนำให้ใช้ค่านี้นะครับผม การตั้งค่าภาษานะครับ ตัวนี้ก็มีการสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาไทยได้เนาะ เปลี่ยนภาษาอังกฤษได้นะ อินโด มาเลพวกนี้เปลี่ยนได้นะครับ นี่แค่มาติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการใช้ภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะเปลี่ยน ภาษาได้นะครับผม แล้วก็ภาษาของการ จดจำเสียงอันนี้ก็ได้เช่นกันนะฮะ ภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการแสดงโชว์บนจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาษาที่แสดงนะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของการตั้งค่าแสงสว่างโดยรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าไฟ Ambient Light ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟส่วนของตัวไฟที่แสดงถึง background นะครับของเจ้าตัวจอนี้นะครับ อย่างตัวนี้ back Ambient Light ด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นสีชมพูนะฮะ ก็จะเลื่อนเป็นสีแดง นะครับ ก็จะเป็นสีแดงให้แบบนี้ นะครับผม ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ Ambient Light ก็จะเปลี่ยนไปให้ด้วยนะเนี่ย จะเปลี่ยนไปตามสีที่เราเลือกตรงนี้นะครับ ก็ดีมากแล้วก็สามารถตั้งค่าความสว่างตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ตั้งค่าความปลอดภัย อันนี้ก็ ตั้งค่า อ๋อ นี่ โอเค อันนี้ อันนี้เราไม่ต้องปรับมันมันอะไรนะครับ แล้วก็ตั้งค่าแรกเริ่มก็คือ ถ้าสมมติว่าเรา อยากจะกลับไปที่ตั้งค่าเดิมจากโรงงานนะเราก็กดตรงนี้ได้นะครับ ส่วนข้อมูลเวอร์ชันแล้วก็ข้อมูลลิขสิทธิ์ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับ ก็ ให้มันเป็นไปตามค่าโรงงานตัวนี้นะครับ โอเค ถัดไปและสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือแสงสว่างโดยรอบนะก็คืออันเมื่อกี้นี่เองที่บักทำให้ดูเรื่องของไฟ Ambient Light นะครับ สามารถที่จะมากดคีย์ลัดตรงนี้ได้นะครับผม ก็นี่ครับวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนี้ของเจ้าตัว Yaris Cross รุ่น Premium นะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับเจ้าตัว Yaris Cross รุ่น Premium Luxury นะครับจะแต่ตัว Premium Luxury เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของตัวข้อมูลยานพาหนะเนี่ยจะมีเรื่องของลม ลมยาง เซ็นเซอร์ลมยางให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัว Smart ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีส่วนของตัวการปรับแต่งไฟ Ambient Light นะครับ ที่ มันไม่มีไฟ Ambient Light เนาะ <laughs> ก็ไม่มีแถบตัวนี้มาให้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวบักจะรีวิวเพิ่มเติมให้อีกนะครับในส่วนตัวหน้าจอของตัว Premium Luxury แล้วก็ ตัว Smart นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดไปหรือว่ามีข้อสงสัยสอบถามบักมาเลยนะครับ เดี๋ยวบักให้คำตอบในคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับ